สวัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองนะคะ มีเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ มีล้อคอสมิกนะคะ มีล้อซูดเลนโซนะคะในเวลออฟลึกนะคะ ราคาเบาๆนะคะ การยก SUV นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ นี่นะคะมีเวลออฟลึกนะคะออฟสวยนะคะ N5 นะคะ แล้วก็มีไอแบนนี่ อันนี้เป็นล้อใหม่จัดโปรนะคะ ราคาถูกลงกว่าเดิมอีกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆค่ะ ว่ามีชุดไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ CE Well นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาตถ่ายแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มต้น 6,900 บาทค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ รถเก๋งเราก็มีนะคะ สายเก๋งนะคะ เราก็มีอยู่นะคะ พอมีให้เลือกนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ เริ่มจากแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นไอแบนนะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นนะคะ รถตู้ใส่ได้นะคะ รถตู้ใส่ได้นะคะ อันนี้นะคะแม็กไอแบนนะคะ เป็นยาง245 45 18 4เส้นค่ะนะคะ กระบะใส่ไม่ล้นนะคะ ไม่ล้นไม่ยื่นนะคะ รถตู้ใส่ได้นะคะ เป็นสีเทากันนะคะ ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ เป็นสีเทากันนะคะ หยอดแดงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ฟังราคาค่ะ 11,900 บาท ได้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ราคาถูกกว่ามือสองค่ะ 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็รถตู้ใส่ได้นะคะ 11,900 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ก้านยก SUV นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นก้านยก SUV นะคะ เป็นล้อเบา Performing นะคะ ได้ล้อมีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ ล้อที่มีน้ำหนักเบานะคะ เป็นล้อเบา Performing นะคะ ก้านยก SUV กว้าง9 off 0นะคะ เป็นสีเทากันนะคะ เป็นสีเทากันนะคะ เป็นล้อเบา Performing ค่ะ ยางเป็น265 60 18นะคะ ชุดนี้ก็เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ แกะออกจากกล่องเมื่อกี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาจัดโปรอยู่ที่ถูกกว่าเดิมค่ะ 12,900 บาทนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ล้อเบา Performing ด้วยนะคะ มีแค่ชุดเดียวนะคะ 12,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์จัดโปรนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เดือนนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV นะคะ ถูกกว่ามือสองค่ะ 12,900 บาทนะคะได้ล้อเบา Performing ด้วยนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะ มาเลยค่ะถ่ายต่อนะคะนี่เพิ่งได้มาใหม่นะคะชุดนี้เป็นแม็ก N5 นะคะ N5 SR นะคะนี่ออฟสวยนะคะนี่ออฟแบบนี้นะคะ มือสองไม่ค่อยมีนะคะออฟสวยนะคะนี่นะคะลึกๆเลยนะคะยางเป็น2629นะคะยางเทพๆเลยนะคะล้อหน้าเป็น265 35 18นะคะคู่หลังเป็น295 35 18นะคะเป็นปี20ทั้ง4เส้นเลยนะคะนี่นะคะยางนะคะยางปี20นะคะ N5 นะคะงานหนุ่มเม้งนะคะชุดนี้ออฟสวยด้วยนะคะนี่เลยนะคะออฟสวยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 12,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะราคาอยู่ที่ 12,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวถ่ายเด็ดๆให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละชุดนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะสำหรับใครหาล้อราคาเบาๆนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น Max CE 28ค่ะใส่รถกระบะ5รู114นะคะเป็นสีเทากันนะคะนี่เลยนะคะยางเป็น235 40 18นะคะคู่หลัง เป็น265 35 18นะคะดอกหนาๆเลยนะคะเป็นสีเทากันนะคะใส่รถ5รู114นะคะชุดนี้ราคาหลักพันเลยนะคะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV นะคะสีน้ำตาลนะคะชุดนี้ราคาหลักพันเลยค่ะมาพร้อมกับยางดีเซนติยางไทยนะคะ265 60 18นะคะ ยางปี 18นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะเป็นล้อ SUV สีน้ำตาลนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะเป็นล้อ กว้าง9ออฟ0นะคะชุดนี้ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ นะคะแล้วก็มีทีเด็ดชุดนี้นะคะเป็นล้อซูดนะคะเป็นงานเลนโซ่นะคะล้องานเลนโซ่นะคะซูดเลนโซ่นะคะงานแท้นะคะเดี๋ยวให้ดูปั๊มข้างหลังนะคะ นี่นะคะงานเลนโซ่นะคะ กล้องไม่โฟกัสนี่นะคะเป็นงานเลนโซ่นะคะ Make in Thailand นะคะ นี่นะคะเป็นงานเลนโซ่นะคะนี่นะคะ นะคะเป็นล้อแท้นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะซูทงานเลนโซ่นะคะยางเป็น265 70 16นะคะเป็นยางปี18นะคะนี่เลยนะคะดอกยางหนาๆกันเลยนะคะดอกยางหนาๆใช้ยาวๆนะคะราคาย่อมเยาค่ะชุดนี้นะคะได้ล้อแท้เลนโซ่ด้วยนะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะทีเด็ดอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อคอสมิกนะคะคอสมิกแท้เลยนะคะนี่นะคะ เป็นล้อคอสมิกนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีขอบทองนิดนึงนะคะ เป็นสีดำนะคะดำดุเข้มกันเลยนะคะ ยางเป็น 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 19 1 คู่ แล้วก็ปี 21 1 คู่นะคะ ให้ดูดอกยางนะคะ นี่ยางนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะได้ล้อคอสมิกค่ะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกะละมังนะคะ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ สีอาจจะไม่สดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกะละมังค่ะ ยางปี 20 นะคะ นี่ยางออกแนวแบบ ดอกหนาๆนะคะนี่ออกลุยๆหน่อยนะคะ ดอกหนาๆแบบนี้คือเอาไปวิ่งใช้อีกยาวเลยนะคะ ยางปี 20 ด้วยนะคะ ดอกออกแนวออฟโรดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ยางเป็น 255 55 18 นะคะ ปี 20 นะคะ เป็นเวลออฟลึกๆเงาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ 11,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะทรงยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางหนาๆค่ะ วิ่งใช้อีกยาวๆนะคะ มาแล้วก็ชุดนี้นะคะเป็น Max CE 28 นะคะ CE 28 ราคาหลักพันเลยค่ะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะล้อสวยนะคะกิ๊บๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นล้อเวลนะคะ เวลเป็นแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ นี่นะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ชุดนี้นะคะออฟลึกนะคะ ยางเป็นยางปี 21 ค่ะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ เป็นปี 21 เลยนะคะล้อใหม่แกะกล่องรัดยางปี 21 ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยค่ะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้ทรงยีราฟแคระนะคะ ยาง 255 50 นะคะ ค่ะเดี๋ยวไล่ชุดอื่นให้ดูนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็ก RE 30นะคะ เป็นแม็ก RE 30ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะสำหรับใครหาสเปคไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ แจ้งนิดนึงค่ะ ชุดนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งเก๋งนะคะ ใครหานะคะ ใส่แคมรี่นะคะ เก๋ง5รูเอ้ย ขออภัยค่ะ เก๋งนะคะ อันติดนะคะ อันติด5รูร้อยนะคะ ใส่ได้นะคะ5รูร้อยแล้วก็5รู114นะคะ ใส่ได้นะคะ พวกเก๋งอันติดนะคะ5รูร้อยนะคะสำหรับที่หายากๆนะคะ ชุดนี้นะคะใส่ได้นะคะ5รูร้อยและ114นะคะ กระบะก็ใส่ได้นะคะ กระบะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ แล้วก็เก๋งอันติดนะคะ5รูร้อยนะคะ ใส่ได้ แล้วก็พวก5รู114ก็ใส่ได้นะคะ นี่เลยชุดนี้พิเศษนะคะ เก๋งก็ใส่ได้นะคะ5รูร้อยนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทค่ะ ดอกยางหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีเด็ดๆทีเดียวนะคะ ชุด 6,900 ชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก TE 37หยอดแดงนะคะ ยาง 255 55 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ นี่นะคะ ดอกยางหนาๆเลยนะคะ ได้ TE 37หยอดแดงด้วย ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ เอ้ยโทษค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย ยางเป็น255นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาท ได้ TE 37หยอดแดงด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาถ่ายอะไรอีก อันนี้เป็น RE 30นะคะ5รู114นะคะ เป็นสีปีเก่านะคะ งานโปรแม็กนะคะ สีอ่อนนะคะ ยางเป็น235 40 18 คู่หลังเป็น265 35 18นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มี TE 37ชุดนี้ค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ สีสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ เป็น TE 37นะคะ ยาง 265 60 18นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับสายเก่งคลิปที่แล้วเราก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆอีกทีนึงนะคะ ชุดนี้นะคะสำหรับสายเก่งนะคะ4รูร้อยนะคะ CE 28ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะคะ แล้วก็สีขาวชุดนี้นะคะ RPF1 นะคะ ราคาอยู่ที่ 900 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ RE 30นะคะ ยางปี 20 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็อัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะ เพียงเท่านี้เลยนะคะนี่นะคะสำหรับล้อที่มาใหม่นะคะ นี่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ร้านตั้งอยู่เลียบคลอง7นะคะ ร้านอยู่คลอง7ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 เลยนะคะ ส่วนใครนะคะมีล้อเดิมมา turn หรือว่ามีล้อแต่งมา turn นะคะ หน้าร้านนะคะ รับ turn ล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ